สวัสดีครับ วันนี้พามาอัปเดตบอนไซเพรมน่านะครับ ที่เราถ่ายไว้ ประมาณปีก่อนนะครับ ที่ยังเป็นตออยู่ว่าตอนนี้ ไปถึงไหนกันบ้างแล้ว บางต้นก็โตเร็ว บางต้นก็โตช้านะครับ เดี๋ยวเช็คไปในตัวด้วยว่าต้นไหนมัน มีเพลี้ยมีแมลงหรือว่ามีอะไรผิดปกติไหมครับต้นแรก นะครับดูตามข้างหลังตาม ใต้กิ่งแบบนี้โอเคนะครับ แข็งแรงดีไม่มีเพลี้ย นี่ข้างหน้าคือมันจะไม่ขึ้น อยู่แล้วนะครับที่เราโดนแดดเยอะแต่ว่าลองตรวจเช็คดู ข้างหลังนะครับ แบบนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ลองไปเทียบดูกับปีที่แล้วนะครับชุดนี้ที่เป็นตออยู่นะครับ แบบนี้คือ ไม่มีนะครับถ้าเกิดมีเพลี้ยมันจะเป็น ขาวๆนะครับ ต้นนี้ก็ไม่มี นะครับเพมหน้าก็คอยดูแลทำความสะอาดลำต้น อยู่เรื่อยๆนะครับเอาน้ำฉีดเอา แปรงสีฟัน ค่อยๆขัดนะครับก็จะ ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ ลองดูต้นนี้สิ ต้นนี้ก็โดนเพลี้ยไป รอบหนึ่งนะครับนี้ก็ ไม่ได้ใส่ยาเลยนะครับใช้ฉีดน้ำกับแปรงขัดเนี่ย หายหมดแล้วครับ ไม่มีเหลือเลยนะครับ อ๋อต้นที่จะทำต้นต่อไปน่าจะเป็นต้นนี้นะครับอันนี้ ได้เวลาที่จะต้องทำแล้วครับ ไม่มีนะครับเพลี้ย เนี่ยนะครับ ลอง หมุนดูบ่อยๆนะครับ จะ ทำให้ เลี้ยงเพมน่าได้แบบว่าไม่ค่อยมีปัญหาแล้วก็จะ สนุกขึ้นเยอะนะครับ เพราะว่าเพมน่าเป็น ไม้ที่สร้างรายละเอียดได้เยอะแล้วก็โตไวนะครับ มีปัญหาคือ ตรงที่มันไม่โดนแดดนี่เพี้ยจะขึ้นนะครับ หรือว่า ช่วงที่มันชื้นๆแฉะๆอยู่ตลอดเพี้ยจะขึ้น แล้วก็บางคนปล่อยให้มัน ขึ้นจน เยอะมากฝังไปใน ผิวมันแล้วนะครับ มันก็จะแก้ยากนะครับ นี่เราต้องดูตั้งแต่แบบ ตอนที่มันยัง น้อยๆนะครับ แบบนี้ถ้ามีต้นไหนที่ มีเพี้ย ก็รีบ จัดการเลยนะครับ ฉีดน้ำขัดลำต้นนะครับ แดดดีมากนะครับ แบบนี้ต้นไม้ชอบนะครับ แต่ว่า คนนี่ ร้อนมากครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ